แล้วที่บอกว่า โอ อี เอ็ม นี่คือกี่แบรนด์นะครับ
ตอนนี้ประมาณ สามสี่ แบรนด์ค่ะ
แล้วก็ได้ได้ margin ประมาณเท่าไหร่คะสำหรับ โอ อี เอ็ม
เน็ตสุดท้ายเลยเนี่ยก็อยู่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
แต่ว่าเราเป็นเจ้าของยี่ห้อนี้ไหมครับ
ใช่ค่ะ foodle noodle ค่ะ
กำลังการผลิตของตัวโรงงานนี่ยังเหลืออยู่เยอะไหมครับ
เหลืออีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แคปน้อย
แล้วโรงงานนี้รวมอยู่ในดีลนี้ไหมครับ
อยู่ด้วยกันหมดเลยค่ะ
อยู่ด้วยกันหมด
แต่ว่าตัว Organic Rice Cracker ค่ะ เราไปจ้าง โอ อี เอ็ม ผลิตค่ะ Rice Cracker ของเราเนี่ย texture เนี่ยจะต่างกันกับทั่วไปนะคะ แต่ของเราจะ soft กว่าค่ะ วัตถุดิบเนี่ยเป็นออร์แกนิกทุกตัวเลยนะคะ
ปีนี้ครึ่งปีแนวโน้มดีขึ้นไหมครับ
ใช่ แนวโน้มปีนี้ก็น่าจะได้มากกว่าปีที่แล้วประมาณ สิบ ล้าน เพราะว่าณเดือนนี้เราเราได้ไปแล้ว ยี่สิบห้า ล้านค่ะ
จะเหลือเป็นกำไรไหมครับถ้างี้
ได้กำไรค่ะ
อยู่มี asset อยู่ ยี่สิบห้า แล้วก็ปีนี้ก็เป็นปีที่เริ่มมีกำไรสักคงไม่กี่ล้านบาทใช่ไหมครับ ก็ให้มูลค่าตรงกำไรเพิ่มมากับประสบการณ์ครับ เสนอที่แบบ แปดล้านบาท ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็น offer จากทางผมนะครับ
เห็นว่าสิ่งที่พยายามทำเนี่ยก็คือพยายามให้ของที่มีสุขภาพให้กับผู้คนใช่ไหมครับก็คิดว่าเอ่ออยากจะสนับสนุนครับ แล้วก็ในแง่ของ valuation อ่ะผมคิดว่าตอนแรกที่บอกว่าลงทุนไป สี่สิบ แต่ว่ามีหนี้สินสัก สิบห้า มันก็จะเหลือ net asset สักประมาณสัก ยี่สิบห้า ก็คิดว่าตอนนี้กำไรสะสมอะไรเท่าที่ฟังมาก็ยังไม่ได้มีเยอะมาก เพราะฉะนั้นคิดว่าอยากจะ offer ที่ แปด ล้านบาท สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
masita สูตรใหม่ เข้มคูณสองใครๆก็อยากกิน อร่อยเข้มสุดในรุ่น